สวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่ อยุธยานะวัดใหญ่วัดใหญ่อยุธยาตอนนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเจดีย์ใช่ไหมครูใช่ไหม อ๋อเป็นเจดีย์ นะครับ เป็นเจดีย์ที่ ทุกคนหลายคนหลายท่านนะครับมากราบมาไหว้บูชากันนะครับตรงนี้ เอ่อพระเจดีย์ชัยมงคลนะครับ
ยืมบันไดก่อน
เป็นเจดีย์ทรงระฆังขนาดใหญ่ระเบียบ นั่นครับเป็นวัดใหญ่นะครับตรงนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามไม่ว่าจะใครๆก็จะส่วนมากก็จะมากราบไหว้บูชากันข้างในนะครับถ้าใครอยากขึ้นใครขยันขึ้นก็ ไม่เป็นไรถ้าใครไม่อยากขึ้นกลัวหอบกลัวเหนื่อย ผมมาหอบผมหอบผมไม่อยากขึ้นให้ครูแหม่มขึ้นดีกว่า <laughs> ขอบคุณช่างภาพด้วยนะครับครูแหม่มของเรานั่นเองครับ
อ๋อ
มุ่งหน้าไปที่ อันนี้อยุธยาก่อน
ใช่ใช่
ก็มุกพิโลกแล้วก็อุตรดิตถ์
แล้วก็สุโขทัย
วันนี้ไปพักที่ไหน
คือยังไม่ได้ดูตารางเลยอ่ะเขาส่งมาให้แล้วแบบ ยายยายไม่ได้เอาแว่น <laughs> อันเนี้ยโอ้บ่อยอยู่ค่ะแต่ก็ไปไปได้เรื่อยๆถ้ามีคนแบบเพื่อนเพื่อนฝูงสนุกสนานก็ไปได้ ค่ะเดี๋ยวรอบเนี่ยกลับไปก็จะมีทริปไปอีก
สวัสดีลุยเต็มที่
ลุยเต็มที่ค่ะ
ไปโก้
ค่ะเดือนนี้ไม่สอนพิเศษ
อันนี้ก็เป็น ครับนี่ก็เป็น กลุ่มหมู่บ้านของเรานะครับหมู่บ้านกิ่งแก้วเวลากับลูกสาวนะครับ <laughs> สนุกใช่ไหม
สนุกค่ะ สนุกค่ะ ค่ะ สนุกค่ะ
โอเคก็จากข้างบนนะครับ ลงไปข้างล่างก็ดูสวยงามดีนะครับ นะครับที่นี่อยุธยานะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามดูข้างล่างนะครับครูแหม่มก็จะถ่ายเองโดยอัตโนมัติ นี่คุณครูแหม่มของเรานะครับ <laughs> บายบายหน่อย โอเค ก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดชัยวัดใหญ่นะครับเออ นะครับก็เป็นบรรยากาศที่ สวยงามนะครับสวยผมก็ว่าสวยแหละ นะครับตอนนี้เดินรอบๆเอ่อพระเจดีย์ใช่ไหม อ่าก็เรียกเจดีย์นั่นแหละนั่นนั่น นะครับเดินไปตามครูแหม่มนะ มีใครถ่ายให้ผมถ่ายเองนะเออนะครับเป็นบรรยากาศที่ สวยงามอีก ในรูปแบบของ ในรูปแบบของเราถ่ายเองนะครับ มาดูนางงามเขาถ่ายรูปกันนะ <laughs> มาดูนางงามเขาถ่ายรูปกันนะ
นางงามก็ถ่ายรูปกันนะ
นะ
อย่ามาเว่นะ
<laughs> นะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามนะครับหาดูที่ไหนไม่ได้นอกจากที่ อยุธยานะครับ โอ้มาโดนแสงแดดเต็มๆเลย ก็เป็นบรรยากาศที่ สวยงามนะครับในรูปแบบของอยุธยานั่นเองนะครับ ใครๆก็รู้จักอยุธยานะครับตรงนี้ ก็เป็นเจดีย์นะครับแต่ ข้างบนอ่ะเหมือนก็ไม่มียอดแล้วยอดเจดีย์นะครับมันหักนะครับเออมันเหมือนกับหักเนาะ ก็หลายๆเจดีย์นะครับดูข้างล่างที่ท่านผู้ชมได้ชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ช่วงนี้มันช่วงเช้าอยู่นะอาจจะภาพ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะนะครับ แต่ก็โอเคก็ดูได้นะครับ นะครับเป็น โบราณโบราณนะครับ นี่นางแบบของเราวันนี้นะครับนี่เลยนะครับสวย
ถ่ายกันอยู่สองคนค่ะ
<laughs> ไทยอันนี้
เรามี
พูดกับเขาเลย
ใช่ใช่ค่ะอันนี้ผืนละหนึ่งร้อยนะคะ
ค่ะ
มีเจ้าหน้าที่ช่วยห่มให้เลยค่ะ
ค่ะ
มีใบข่าวกล่าวคำถวายด้วยค่ะ
ค่ะ
กล่าวเสร็จแล้วขึ้นขึ้นข้างบนนี้เลยค่ะ มีเจ้าหน้าที่จะช่วยห่มให้เลยค่ะ มาจากไหนนะคะ
มาจากอุบล เอ้ย มาจากอ่ากรุงเทพค่ะ
อ๋อเหรอคะมาจากกรุงเทพนะคะ
มาทีมทีมเที่ยวอบตราชาเทวะ
สมุทรปราการเลยทีมสมุทร
อ๋อสมุทรจากสมุทรปราการนะคะ
สมุทรปราการ ค่ะ
ค่ะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะ
ค่ะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ขึ้นไปบนนู้นเหงื่อแตกเหงื่อแตก
เดินทางไปไหนความปลอดภัยนะคะ <chuckles> อันนี้คือองค์พระนเรศวรนะคะ
ร้อนเหงื่อหยดนะ
เนี่ยองค์เนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ องค์นี้นะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ องค์พระนเรศวรค่ะ
แล้วพระธาตุเขาเรียกพระธาตุอะไรเนาะ
พระธาตุพระนเรศวรค่ะ
อ๋อพระธาตุพระ
พระธาตุพระนเรศวรใช่ไหม
เอ่อพระเจดีย์พระนเรศวรนะคะ
นเรศวร ที่นี่คือที่วัด
แล้วก็มี
วัดใหญ่
ใช่วัดใหญ่ชัยมงคลค่ะ
วัดใหญ่ชัยมงคลนี้พระธาตุพระนเรศวร
ค่ะค่ะค่ะ ก็จะมีสามองค์เล็กองค์ใหญ่องค์กลาง
ครับ
องค์เล็กในสี่สิบองค์ตรงทางเข้านี่หกสิบ
อ๋อ
ค่ะอันนี้ก็คือหนึ่งร้อยผมองค์ใหญ่
องค์ใหญ่ข้างบนเลย
จ้าองค์ใหญ่ข้างบนเลย แล้วข้างบนเจดีย์ก็มีพระอีกแปดรูป ได้ไหมคะ แล้วได้มองลงไปหรือเปล่าเห็นกรุพระข้างล่างนะคะ
ไม่ได้มอง
เหรอคือแบงบนข้างล่างจะเป็นกรุพระบางคนก็เอาเหรียญไปโซนเสี่ยงทาย
อะไร
กรุพระเก่าแต่ว่า เขาขุดพระเอาไปหมดแล้วไว้ที่พิพิธภัณฑ์หมดแล้วค่ะ
เพราะส่วนมากจะตั้งจิตอธิษฐานเอาอะไรมั่งได้อะไรมั่งยังไงเป็นยังไงมั่งครับถ้าใครจะมาแนะนำให้
ใช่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  ก็บางคนก็มา ขอพงขอพรอะไรได้สมดังใจบางทีเขาก็มากลับมาไหว้อีกครั้งหนึ่ง
อืม
คนที่มาไกลมาขอพงขอพรท่านนะ
ส่วนมากเขาเน้นในทางไหนอ่ะ
ก็ อันนี้ก็แล้วแต่จิตใจเขาว่าเขาจะว่าจะแบบว่า
การเงินการงานหรืออะไร
ชาอันนี้แหละบางคนก็การการงานบางคนก็การเงินแล้วแต่เขาต้องการน่ะนะ
อืม
อืม
โอเค
เขาก็คงได้สมใจนั่นแหละเขาก็มาใหม่อีกรอบหนึ่งที่เห็นเห็นเข้ามาน่ะนะ
ขอบคุณนะป้านะครับ
ค่ะค่ะค่ะดีค่ะ